สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาเข้าคลิปปกติของทางช่องนะคะ มากันที่ความรักแต่ละธาตุกันนะจ๊ะ ว่าคุณอยู่ธาตุอะไรอยู่ในราศีอะไรนะจ๊ะ อ่ะ มากันที่ธาตุลม เมถุนตุลกุมหนึ่งถึงสิบหกมีนาค่ะ ไปกันที่มีนานะจ๊ะ เรามาดูกันซิว่าการงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณค่ะ มันคือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ เน้นหนักเรื่องของความรัก โอ้ คิดถึงคนรักเก่าเหรอคะ ฝันเห็นคนรักเก่าไหมคิดถึงเรื่องราวเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆที่เคยมีความสุขหรือเปล่าคะ ลม ไพ่ Four of Wands เป็นไพ่ที่ดีนะ อือฮึ อืม ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อมาต่อยอดในธุรกิจการงาน อาจจะได้ร่วมงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่าสามถ้วยเลย อยากจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหรือเปล่า มีประเด็นกับคน The Hermit ราศีกันหรือเปล่าจ๊ะ อ่ะ มาไพ่ใบแรกค่ะ Four of Wands ไพ่ของสี่ไม้เท้า คุณกำลังกลับมามีความสุขไหม ในเดือนนี้ การงานเนี่ยอาจจะมีความมั่นคงดีขึ้นค่ะ มีข่าวดีในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมองถึงการทำงานที่คุณอาจจะมีการเริ่มต้นในเรื่องดีๆ เซตอัพชีวิตให้เข้าที่เข้าทางที่ผ่านมามันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเลยนะคะ อ่ามันเป็นการ set up ชีวิตหรือหาหุ้นส่วนในการทำงานก็ตามนะคะ ในด้านของการงานเนี่ยนะ คุณยังพอมีทุนมีรอนมีความมั่นคงในสภาพของการเงินของคุณ ในบางครั้งอาจจะมีโชคมีลาภจากครอบครัวจากธุรกิจกงสีงานหรืออาจจะได้อะไรจากญาติพี่น้องได้ผลกำไรในการจ้างงานนะคะ การงานยังมีความมั่นคงอยู่นะอืม ถ้าคุณกำลังมองหาช่องทางใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆในอาชีพ ทำธุรกิจส่วนตัวหาหุ้นส่วนให้เจอค่ะ เด็ก จากที่มองหนึ่งเด็กงานเก่าที่คุณคิดไว้เอากลับมาทำแล้วทุ่มเทให้มากนะจ๊ะจะเป็นสิ่งที่ดี การเงินเนี่ยยังมีเงินประจำอยู่นะ แต่ว่ามันยังอาจจะไม่พอคุณจะต้องหาเพิ่มอ่ะ เอออาจจะต้องหาเพิ่มอ่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเงินเก่ามันหมดแล้วไหม เอาเงินเก่าออกมาใช้ การเงินที่มันเหมือนกับมันเงียบเหงาซบเซานานมากแล้วที่คุณเจอสถานการณ์เนี้ย ฟ้าใหม่กำลังจะเปิดแล้วหรือเปล่า ฟ้าใหม่การเรียนรู้การมองหาอะไรในการต่อยอดธุรกิจคุณอาจจะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งรายได้เงินทองก็ได้นะ พยายามมุ่งมั่นกับการกับการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณเป็นคนที่มีหัวธุรกิจดีนะ มีหัวเป็นนักธุรกิจก็มีหัวธุรกิจดีมีกระแสเม็ดเงินหมุนเวียนเข้ามาในบัญชีอยู่อ่าอาจจะมีน้อยมีมากก็มีอะไรเข้ามาอยู่นะคะ การเริ่มต้นไพ่ของการเริ่มต้นบางคนอาจจะได้รับผิดชอบกับงานใหม่บางคนยังหมายถึงการที่จะต้องฝึกงานต้องเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงานความสัมพันธ์กับคนอายุน้อยกว่าเหมือนเหมือนการไปร่วมงานกับคนอายุน้อยๆอ่ะหรือคุณอาจจะกำลังคิดทำโปรเจกต์ใหม่ๆหรือเอาโปรเจกต์เก่าๆนำกลับมาทำมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงให้เห็นเป็นรูปธรรมค่ะอ่า มันจะเปลี่ยนแปลงให้เห็นเป็นรูปธรรม นะคะบางคนเนี่ยก็คืองานเก่ามีอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่ามันดูซบเซาคุณก็เลยอาจจะมองข้ามมันไปลองดูลองคุยลองปรึกษาหารือกับคนรอบข้างคนที่อายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งคุณไปในธุรกิจหรือการงานที่ดีได้นะจริงๆคุณมียังมีเงินมีทองยังมีทรัพย์อยู่นะ เออทรัพย์มันล่อยหลอก็จริงอ่ะแต่เดือนนี้มันมองถึงการร่วมงานกับคนอายุน้อยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ อือฮึ อ่า คุณ ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนมีความคิดคุ้นคิดหาทางออกให้กับการทำงานหาหนทาง แสวงหาหนทางแสวงหาโอกาสใหม่ๆการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่สำเร็จดีนักเพียงแต่ว่าคุณต้องพยายามให้มาก พยายามให้มากกับความสัมพันธ์พยายามให้มากหน่อยละกันเพราะว่า บางครั้งบางทีมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้เต็มที่กับงานตรงนั้นมันยังไม่ได้เต็มที่เต็มร้อยวางแผนดีๆกับการทำงาน มันอาจจะกลับมาเฟื่องฟูอาจจะกลับมามั่นคงอีกครั้งก็ได้นะคะเนี่ยขอดูสถานการณ์ของการงานอีกสักห้าใบดิ เออแปลกการงานคนที่ร่วมมือกับคนอายุน้อยระวังเรื่องของอารมณ์ความขัดแย้ง อืม ความขัดแย้งกับคนมีอำนาจค่ะคนคนในเครื่องแบบคนมีอำนาจคนมีเงินคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเราเออเราต้องเกรงอกเกรงใจนะคะคุณยังมีความแข็งแกร่งพอที่จะควบคุมสถานการณ์นี้อยู่ได้เพียงแต่ตอนนี้คุณคิดมากคิดจนปวดหัวคิดไปหมดคิดทั้งวางแผนคิดจะดำเนินชีวิตคิดจะทำนู่นคิดจะทำนั่นคิดจะทำนี่คิดไปก็หงุดหงิดไป <laughs> คิดไปก็โมโหไปคิดไปก็หงุดหงิดไป มันไม่ค่อยได้ดั่งใจนักใช่มันยังมีปัญหามีอุปสรรคบางคนก็ทำงานวนๆซ้ำๆเดิมๆแล้วก็มันติดติดขัดขัดเหมือนมีปัญหามันจะดีไม่ดีจะดีไม่ดีจะไปแล้ว เหมือนมีบุญแต่กรรมบังอ่ะลักษณะแบบนั้นอ่ะเหมือนมันจะดีมันติดมันมันบอกไม่ถูกมันเหมือนติดติดขัดขัดอ่ะ เออมันทำท่าจะดีอ่ะแล้วมันก็ไม่ดีมันทำท่าจะลุ่งแล้วมันก็ไม่ลุ่งอะไรอย่างเงี้ยไปทำบุญสักนิดละกันนะไปทำบุญเปิดทางเปิดชีวิตสักหน่อย นะมันติดติดขัดขัดติดติดดับดับอยู่ตรงเนี้ย บางคนก็ทำงานซ้ำๆวนๆคิดวนๆปัญหาเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ อืม ความรักค่ะ มาดูเรื่องของความรักกัน คุณบางคนนะ ความรักช่วงนี้มีความเหงาเป็นเจ้าเรือน มีความรักไหมคิดถึงคนรักเก่า คนรักเก่ากลับมาไหมคะ หรือมีคนที่มีเด็กๆ เด็กๆเข้ามาไหม มีเด็กๆเข้ามาหรือใครบางคนที่อยู่ในใจก็คงอยู่ในใจต่อไป ให้มันอยู่ในใจไปงั้นแหละ ให้มันอยู่ในใจไปไม่ต้องให้มันมาอยู่ข้างนอก อืม ถ้าอยู่ในใจคิดแล้วคิดถึงเขาแล้วมีความสุขก็คิดถึงไป ถ้าอยู่ในใจแล้วมันมีความสุขที่คุณทำอะไรก็ทำไปนะ มันเอาไว้ในใจนั่นแหละ บางทีมันเป็นคนในใจก็ไม่ต้องให้มันออกมาอยู่ข้างนอกหัวใจโอเคไหม <laughs> อารมณ์นั้น คือช่วงเนี้ยคุณไม่โฟกัสรักเลยจริงๆนะ อยากได้ อยากได้ บางคนอยากได้บ้านหรือ built-in บ้านตกแต่งบ้าน บางคนเกิดอาการแบบคนรอบข้างสถานการณ์รอบข้างอ่ะ มันนำพาแต่เรื่องปวดหัว ปวดหัวกระบาลมาให้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์เนี้ย อารมณ์เนี้ย นะ เพราะฉะนั้น อืม ไปพักผ่อนหน่อยไหมเดินทางสักนิดไป ไปพักผ่อนหน่อย ไปพักผ่อนหย่อนใจ พักผ่อนหย่อนอารมณ์สักนิด มันการเดินทางจะทำให้มันดีขึ้นอ่ะ ความรักก็มีคนเข้ามาแต่ก็ไม่เห็นจะอยากได้เลย มากันที่คนโสดค่ะ คนโสด คนโสด The Hangman Strength คนโสด คนโสด สองเหรียญ คนโสด คนโสด คนโสดมีครอบครัวเป็นหลักค่ะ คุณเป็นคนรักครอบครัวนะ The Empress ยังเป็นไพ่ที่คุณเอาอยู่กับสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์ แม้แต่การเงินน่ะ ต้องใช้กับครอบครัว ใช้กับอาหารการกิน ใช้กับคนในบ้าน ใช้กับสัตว์เลี้ยง ทนหน่อย ทนหน่อย คุณยังมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณก็ไม่ง่ายอ่ะ ถึงจะผ่านชีวิตมาเยอะนะ ช่วงนี้อยู่คนเดียวไปก่อน อยู่คนเดียว อยู่กับครอบครัว บางคนเป็น single mom single dad ไม่อยากได้ความรักหรอกคนโสดอยู่เฉยๆ อยู่กับครอบครัว อยู่กับความรักที่คุณทุ่มเท อะไรคือความรักที่คุณทุ่มเทครอบครัวค่ะ ครอบครัว ยังโสดไปก่อนแหละ โสดแล้วดี โสดแล้วด้วย โสดแล้วดี โสดแล้วรวย โสดแล้วสวยมากด้วย สถานะไม่ชัดเจนนะ สถานะไม่ชัดเจนยังคงไม่ชัดเจนค่ะ ต่อให้อยากชัดเจนแค่ไหนก็ตาม ไม่ชัดเจนหรอกค่ะ ใช่ คุณอยู่ได้โดยที่พุ่งตรงนะ คุณรู้อยู่ว่าอยู่ในสถานะไปรักเขาไปแอบรักเขาชอบใครที่เขาไม่มีเจ้าของ หรือสถานะของรู้ว่าสถานะไม่คู่ควร เขาไม่โสดแต่เราโสดเราก็แอบชอบแอบรักแอบอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชัดเจนค่ะ ยังไงเสียก็ไม่ชัดเจน รักสามเศร้ารักซ้อนเป็นไง รักสามเศร้าเราสองสามคนมันเสียใจ ผิดหวังไปโฟกัสงานไปโฟกัสที่ผ่านมาคิดเยอะคิดหนักคิดมาก ใช่เราคอย คุณรออะไรไปก็ไม่ได้ประโยชน์ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคนนี้คุณจะพึ่งพาได้ มันไม่จริงเลย ถ้าคุณคิดว่าเขาจะ support ดูแลคุณได้ มันไม่จริงเลย ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้ มันคุณรอคุณดูมานานแล้วมีแต่ความเสียใจมีแต่ความผิดหวัง ไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์ซ้อนนี้เลย โอเคไหมจ้ะ ไปกันที่อ่ะคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณ คนที่คุณรักนะ คุณรักเขา เขารักคุณหรือเปล่าไม่รู้ อ่า ประมาณนั้น แบบคุณมีใจ เขามีใจหรือเปล่า อันนั้นไม่รู้ มา ไปดูซิเขาคิดยังไงกับคุณ บางทีก็ไปแอบรักคนมีเจ้าของ แอบชอบคนมีเจ้าของก็ได้ ก็ได้ แอบรัก แอบชอบคนในใจก็ได้เหมือนกัน เขาคิดยังไงกับคุณ เขาขยันทำงานนะคนเนี้ย เขาคิดยังไงกับคุณ เขาเป็นคนเขาเรียกว่าแข็งนอกอ่อนในค่ะ มีความเข้มแข็ง มีความเด็ดเดี่ยว มีเป็นคนเก่ง ความรู้ความสามารถ เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง มีอีโก้ เป็นคนที่เข้าถึงยากเหมือนกัน เหมือน introvert เลยใช่ เขามองว่าคุณน่ะทำงานเก่งนะ ความรับผิดชอบขยันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ เขาโอเคกับตัวคุณนะ แต่เขารู้ว่าคุณเป็นคนแข็งไม่ยอมใครง่ายๆค่ะ มีความเด็ดเดี่ยวคำพูดคำจาดูมั่นอกมั่นใจ ดูเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ เพื่อความสำเร็จเขามองแบบนั้น เขามองดีนะ เขารักคุณไหมล่ะ เขารักคุณไหม เออ เขารักคุณไหมคะ ไม่อ่ะ เขาไม่ได้รักคุณขนาดนั้น เขาอาจจะชอบในหน้าตา หลงในกิริยาท่าทาง หลงคารม หลงเสน่ห์คุณ แต่เขาไม่ได้รักคุณ เขาอาจจะมองแค่เขาอาจจะชอบชื่นชมและหลงเสน่ห์ในรูปลักษณ์ภายนอก เขาไม่ได้รักคุณค่ะ ใช่ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะ ลองสังเกตตัวเองดีว่า ดูว่าเดินไปไหนเนี่ย ใครก็รัก ใครก็เมตตา ใครก็ปราณี ใครก็แบบ ใครชอบ ชอบคนมั่นใจ คนมีเสน่ห์ บางคนหน้าตาดีด้วย แต่อารมณ์พลิ้วๆอยู่นะ อารมณ์เหมือนแบบ เอ้ย อย่าให้แม่ร้ายอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เอ่อ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาขี้หึงขี้หวงเหมือนกันนะ หรือคุณเองอาจจะขี้ เขาอยากให้คุณกลับมานะ จริงๆ ไอ้บางคนจบกันไปแล้วเหรอ พังกันไปแล้ว เขาต้องการอะไร อืม จริงๆ เขาก็ยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เพียงแต่ว่าเขารู้ว่าคุณคงไม่อยู่ตรงนี้หรอกสถานะที่ไม่มี คุณมีตัวเลือกที่ดีกว่านั้นค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่ในอาใต้อานัตใต้ไอ้นี่ของใคร เพราะฉะนั้นจากที่มองในไพ่เขาก็ เขาก็รู้แหละ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ อืม ถ้าไม่มีสถานะให้คุณไม่ชัดเจนกับคุณอะไรเงี้ย คุณก็คงไม่ยอมอยู่หรอก เพราะคุณเป็นคนตรงไปตรงมาไม่หวานขวานผ่าซาก แบบพูดตรงๆอ่ะ เออ โอเคไหมอ่ะ เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นะ เขาส่องคุณอยู่นะ เขาส่องคุณอยู่นะ ถ้าส่องได้ เขาก็มีใจแหละ เขาไม่ take หรอกค่ะ ไม่ทำอะไร มันทำอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้เหนือการควบคุมค่ะ ตัวเขาเองไม่สามารถจะทำอะไร ไม่ได้สามารถแสดงออกหรือเขาเป็นคนแบบนั้น ทำอะไรไม่ได้มากนักค่ะ อืม อืม เขาต้องการอะไรกับคุณ เขาต้องการอะไร คุณอาจจะดีลกับราศีธนู ราศีกรกฎ ราศีกัน ราศีตุล เขาต้องการอะไร จริงๆที่ผ่านมาเขาต้องการความรักความใส่ใจความอบอุ่นความเข้าใจแต่ถ้าคุณไม่มีให้ก็ไม่เป็นไร เพราะเขาก็มีสิ่งที่เขาเพราะเขาก็มีสิ่งที่เขาต้องการแค่เพียงความต้องการแค่นั้นเองโอเคไหมอ่ะ เขามองคุณเป็นคนยังไงคะในสายตาของเขาที่เขามองคุณเนี่ยมองคุณเป็นคนยังไง มองคุณเป็นคนสนุกมองคุณเหมือนเพื่อนคุณมี passion มากๆคุณมีมีความสนุกอยู่กับหมู่เพื่อนฝูงเป็นคนที่เป็นที่รักของใครๆนะคะเขามองคุณเป็นคนแบบคืออยู่กับใครแล้วก็ทำให้คนคนนั้นมีความสุขโอ้ย The Empress คุณเป็นที่หนึ่งในใจฉันพูดตรงๆคุณเป็นคนที่ดูดีมากดูมีสง่ามีราศีเป็น คนฉลาดคนเก่งเป็นคนดูแลจิตใจคนอื่นได้ดีอารมณ์นี้ อ่ะขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะโอ้แม่เจ้ามาอีกหนึ่งตัวหนูจะเอาอะไรลูกขอไพ่แนะนำ โอ้ยต้องการการเงินก้อนโตเลยเนาะเหมือนอยากได้เงินก้อนใหญ่ๆสักก้อนหนึ่งเอาไปทำอะไรเนี่ย มันอ่าเอาไปใช้ในครัวเรือนเอาไปใช้กับภาระเอาไปใช้บางคนรอขายที่รอมรดก เอาไปใช้กับการเริ่มต้นใหม่ๆกิจการใหม่ๆไพ่แนะนำว่าอะไรรู้ไหมไพ่แนะนำว่าเดินทางหน่อยจะดีค่ะ เดินทางหน่อยจะดีบางทีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยคุณอาจจะผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้ไปทำบุญทำทานไปทำสังฆทานสักนิดนะ ไปทำบุญทำทานเพื่อให้ตัวเองเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางถ้าเดินทางสักนิดจะดีค่ะช่วงนี้มีเรื่องเสียเงินเสียทองไพ่เตือนว่าเสียเงินเสียทองกับคนที่อายุน้อยกว่าเด็กลูกหลานบุตรบริวารได้ทั้งนั้นอืม ภาระคุณเยอะอ่ะ อืมภาระที่มีอยู่ภาระที่แบกรับมันเยอะมากเลยนะมันเป็นความรู้สึกว่ามีหลายอย่างที่คุณจะต้องทำมีหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการอ่ะเพราะฉะนั้นบางภาระเนี่ยที่คุณแบกรับไว้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจคุณอาจจะรู้สึกไม่โอเคเลย นะคะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ